สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ ก็มีข่าวสารสำคัญนะคะ เกี่ยวกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ขอบคุณมากนะคะ สรุปทุกอย่างเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เงื่อนไขและวิธีการลงทะเบียน และใช้ได้วันไหน เปิดขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เตรียมยืนยันตัวตนผ่านระบบแอปพลิเคชันเป๋าตัง พร้อมแจ้งข้อกำหนดเงื่อนไขรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ตล่าสุด นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ยืนยันแจกเงินประชาชนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ผู้ที่มีรายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น เงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท เรามาดูข้อมูลสรุปทั้งหมดล่าสุดนะคะ คาดว่าจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวิธีการลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จะลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง สำหรับประชาชนทั่วไปและร้านค้าที่ลงทะเบียน จะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพื่อรับสิทธิ์เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ทั้งนี้ผู้ที่เคยลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว จะไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำ เนื่องจากมีประชาชนลงทะเบียนอยู่แล้วจำนวน สี่สิบ ล้านคน และมีร้านค้าที่คุ้นเคยอยู่แล้วกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านร้านค้านะคะ เป็นโครงการก่อนหน้าของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ สำหรับ ระบบเป๋าตังจะมีความพร้อมด้านเทคโนโลยีอยู่แล้ว ซึ่งจะลดระยะเวลาและประหยัดงบประมาณ และลดความซ้ำซ้อนในการสร้างและดูแลรักษาระบบ กระทรวงการคลังเองก็มีความคุ้นเคยในการใช้กำกับดูแลและบริหารจัดการป้องกันการทุจริตต่างๆ โดยเราจะพัฒนาต่อยอดระบบเป๋าตังให้สามารถทำงานโดยมีบล็อกเชนอยู่ด้านหลัง เป็นโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งระบบบล็อกเชนจะทำให้รัฐป้องกันการทุจริตได้นั่นเอง มาดูสรุปไทม์ไลน์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าใช้ได้วันไหน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการ e-refund นะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินเข้าแอปเป๋าตังผู้มีสิทธิ์ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องใช้เงินครั้งแรก และเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะสิ้นสุดโครงการนะคะ ประกาศปฏิทินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะใช้ระยะเวลาในการตีความโดยกฤษฎีกาและกระบวนการกฎหมาย ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นก็จะเข้าสู่สภา ช่วงต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเตรียมงบประมาณและเปิดให้ประชาชนได้ใช้ในช่วงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พร้อมทั้งมีโครงการ e-refund ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เพื่อเป็นการให้คนไทยสามารถลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคล จากการซื้อสินค้าและบริการมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยให้ใบกำกับภาษีมาประกอบการยื่นภาษีบุคคล และรัฐบาลจะคืนเงินภาษีให้ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้รับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตและโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถ จะสามารถดำเนินการได้ในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ และอย่างไรก็ตาม นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้ย้ำกับสื่อมวลชนว่าทุกอย่างที่ผมแถลงไปวันนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย และได้รับมติของกรรมการที่เกี่ยวข้อง ทำงานอย่างรัดกุมก่อนจะเข้าครม.เพื่อให้ได้รับอนุมัติอย่างชัดเจนต่อไป และคาดหวังว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี้ คือนโยบายที่ประชาชนเป็นกลไกสำคัญ ในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจ ผ่านสิทธิการใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาท ผมขอฝากนโยบายนี้ให้กับประชาชนทุกคน ร่วมกันใช้สิทธิ์ด้วยความภาคภูมิใจ เพราะท่านเป็นผู้ร่วมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติของเรา สำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ หนึ่ง ระยะเวลาการใช้จ่าย จะใช้จ่าย หก เดือนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในอำเภอที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน สอง จะเริ่มใช้เงินดิจิทัลได้ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และต้องใช้ครั้งแรกภายใน หก เดือน หากไม่ใช้ภายใน หก เดือนเงินจะกลับเข้าสู่ระบบ และข้อ สาม การใช้จ่ายจะใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นการอุปโภคบริโภคเท่านั้น และเงื่อนไขของเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงข่าว อธิบายสรุปเงื่อนไขการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท วงเงิน ห้าแสนล้านบาท วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุเกณฑ์เงื่อนไขรับสิทธิ์เบื้องต้น สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลจะมอบสิทธิ์การใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาท ให้กับคนไทยที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน และมีเงินฝากต่ำกว่า ห้าแสน บาท ข้อ สอง สำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาท แต่เงินฝากน้อยกว่า ห้าแสน บาท และผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาท แต่มีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอลครั้งนี้ แต่จะได้ใช้สิทธิ์ในโครงการ e-refund แทน และข้อ สาม รัฐบาลจะให้สิทธิประชาชนใช้จ่ายได้ภายในระยะเวลา หก เดือน หลังจากที่โครงการเริ่ม และขยายพื้นที่การใช้จ่ายครอบคลุมระดับอำเภอ ตามที่ได้รับฟังความคิดเห็นมา พร้อมกับใช้เงินเพื่อเพิ่มขีดความสามารถ ภายใต้งบ หนึ่งแสนล้านบาท ส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยีสมัยใหม่ หมายความว่าเมื่อได้รับเงินมาแล้วเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะต้องใช้เงินครั้งแรกภายในเดือนพฤศจิกายน ไม่เช่นนั้นเงินจะถูกดึงกลับเข้าระบบ และเมื่อใช้จ่ายแล้วก็จะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งนี้รายละเอียดเรื่องเกณฑ์การรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท มีการปรับเปลี่ยนแตกต่างไปจากเดิมที่เคยระบุเอาไว้ สาม ประการว่าผู้เข้าเกณฑ์จะต้องมีรายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน และมีเงินในบัญชีไม่มากกว่า ห้าแสน บาท ข้อ สอง ตัดสิทธิ์ผู้ที่มีรายได้เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และมีเงินในบัญชีมากกว่า หนึ่งแสน บาท และข้อ สาม ได้เฉพาะผู้ที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะสรุปได้ว่าผู้ที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน และมีเงินฝากสูงกว่า ห้าแสน บาท ก็คือผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณมากค่ะ